คนที่ยิงเนี่ยชื่อนายชัยณรงค์จันทะอายุห้าสิบเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
เอาอะไรคะ ฮะ เอาอะไรคะ
นายชัยณรงค์คนนี้นะครับเขาก็
นอนแบะแฉะนี่เอาอะไรคะลูก
มอบตัวกับตำรวจ
ฮะ
แล้วก็เคยถูกศาล
เอาอะไรกันนะ ฮะ คนเก่งอะลูก นะคะ นะ นะ tag team ก่อนเลย
ไม้คมแฝก
tag team tag team
แถวหลังหูด้วยนะครับ
อื ม
นายชัยณรงค์
วาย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 
ตีสอง
เอาวาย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 
กลับมาจากร้าน
tag team อะ tag team อะ tag team
ก็เลยรีบ
คนเก่งครับ
แต่คนร้ายเนี่ย
คนเก่งครับ
กลับหันมาแล้วใช้ด้ามไม้
จ๋า
นะฮะ เขาก็เลย
ก็วันนี้กินปลาเปียกก่อนนะลูก
ใส่คนร้ายจนเสีย
ได้ใช่ไหมครับ
นี่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะ
ได้ใช่ไหมครับ โอ้โห มันหล่ออะไรขนาดนี้นะ
วันนี้เราลงพื้นที่
อ๋อหล่ออะไรขนาดนี้นะ
นัดเดียวนะครับ
ไหนคะ ไหนคะ
น้องก็ไปด้วยสวนยางพารา